สวัสดีครับวันนี้เรานะครับจะอยู่ในช่อง Bulldog เนาะก็อย่างที่ผมเนี่ยเคยบอกนะครับว่าช่องนี้จะเริ่มนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันแบบว่าทันทีเนาะก็ยังมีการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่นะครับในจอมมารสู้ชีวิตนะเล่มที่12นะครับนะเป็นตอนที่2แล้วแหละนะครับนะผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับนะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ ไม่ได้อ่านเกมขาดเพราะอีกฝ่ายเนี่ยเป็นมนุษย์หรอกนะครับแต่ผมเนี่ยตั้งใจจะทำตัวให้มีเหตุผลนะครับนะอยู่เสมอตั้งหากเรา รู้จักระวังตัวแบบนี้เป็นความคิดที่ดีจ้าอุรุชิฮาระซังเองก็อย่าพูดอะไรเอาแต่ใจมากนักสิจ้า การย้ายบ้านนี่นับเป็นพฤติกรรมเอาแต่ใจด้วยหรือ อุรุชิฮาระเนี่ยขยับตัวนะครับเข้าไปใกล้เนี่ยกับขอบหน้าต่างคล้ายจะพยายามนะเว้นระยะห่างจากชิบะให้เพิ่มขึ้นนะอีกสักนิดก็ยังดีแต่ถึงกระนั้นครับก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่อาจนะครับหลบอิทธิพลจากชิบะได้พ้น สีผมนะครับนะเขาเรียกผมสีม่วงของอุรุชิฮาระเนี่ยสีจ้านะครับลงทีละน้อยไม่กี่วินาทีเนี่ยต่อมาก็หยุดนิ่งอยู่ที่สีเงินอมฟ้าจางๆแวกสีผมเนี่ยเปลี่ยนอีกแล้วหรือเกรงใจกันบ้างสิเฮ้ยเอาน่าอย่าพูดอย่างนั้นสิก็เหมาะกับเจ้าดีออกให้อารมณ์แบบใจเขาเรียกใจกล้าเนี่ยเปลี่ยนรุกอะไรอย่างนั้นด้วยนะหนวกหูน่ะเจ้านั่นแหละมาทำหัวเราะเยาะแล้วไปไหนมาไหนเนี่ยกับเจ้าของบ้านเขาได้ยังไงเขาเรียกว่ายังไงฮะ แน่นอนว่าคนที่พูดนะครับกึ่งเหน็บนะครับกึ่งเฉยไฉเนี่ยนะเรื่องสีผมของอุรุชิฮาระนั้นไม่ใช่นะครับอาชิยะและเจ้าของบ้านแต่คือชายร่างใหญ่นะครับสูงพอๆกับอาชิยะซึ่งยืนอยู่เนี่ยข้างตัวชิบะ สีผมนะครับของเขาเนี่ยในตอนนี้เป็นสีเงินนะครับอมฟ้าแบบเดียวกับสีผมของอุรุชิฮาระนะ ชายหนุ่มเนี่ยพยักไหล่แม้นะครับนะ จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมาพักใหญ่แล้วแต่เขาก็ยังใส่เสื้อยืดนะครับแขนสั้นเนี่ยตัวโปรดที่เขียนว่า I love นะครับนะ I love me <laughs> เอาไว้นะครับนะข้างใต้เนี่ยตอกาเช่นเดิม ยังไงมิกินะครับนะมิกิทีเนี่ยก็เคยช่วยดูแลข้าด้วยนี่นาข้าเลยคิดว่าเวลามิกิทีไปไหนเนี่ยก็ควรจะต้องช่วยถือของนะครับให้สักหน่อยนะเจ้านี่ก็สมกับเป็นเจ้าจริงๆเลยนะไม่นึกเนี่ย ตังหงิดตังหงิดกับสภาพตัวเองตอนนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าชิลเกินไปหน่อยแล้วมั้ง ผู้นะครับที่เคยได้ชื่อว่าเป็นเทพผู้พิทักษ์เนี่ยนะครับเซฟิรอสนะครับนะกลับกลายเป็นเพียงอดีตไปแล้วเนี่ยอย่างนั้นเลย มหาเทพนะครับกาเบี้ยวไม่มีอะไรเนี่ยเขาเรียกไม่มีอาการต่อต้านนะครับที่จำเป็นต้องฝืนทนช่วยชิบะถือของเลยแม้แต่นิดเดียวอ๋อแล้วนะครับเคเทียนเนี่ย เคเทียนนะครับนะ เคเทียเนี่ย เบลก็บอกด้วยนะครับว่าพอมีเนี่ยก้อนพลังเวทอัดแน่นในตู้เนี่ยเก็บของบ้านเจ้าอย่างนั้นแล้วมันเนี่ยช่วยเก็บเสียงได้ดีก็เลยอยากให้เนี่ยเก็บก้อนพลังเวทเอาไว้อย่างนั้นแหละนะใครหน้าไหนก็เหมือนกันไปหมดเลยเว้ยคราวนี้เนี่ยอุรุชิฮาระกุมหัวแล้วตะโกนออกมานะครับโดยไม่เกรงใจใครทั้งสิ้น อาชิยะเนี่ยปล่อยให้เสียงนะโหยหวนนั้นเนี่ยผ่านไปขณะหันไปถามกับกาเบรียล ข้าเนี่ยได้ยินมาว่านะครับได้ยินมาเหมือนกันว่าคุณเจ้าของเนี่ย จะมาหาเบลแต่ไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยจะมาด้วยตกลงแล้วเนี่ยเจ้ามีธุระอะไรกับเบลกันแน่นะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าข้าแค่ช่วยมิกิทีเนี่ยถือของเฉยๆแค่นั้นเอง นะครับกาเบรียลเนี่ยพูดนะครับประโยคนั้นออกมาหากมองไปที่นะครับมือของเขาเนี่ยจะเห็นว่าชายหนุ่มถือกระเป๋าถือนะครับของผู้หญิงที่ทำจากหนังจระเข้สีแดงเข้มเอาไว้ในมือด้วย ส่วนลายนี้นะครับเห็นเนี่ยบอกว่าอยากให้มีใครสักคนเนี่ยช่วยฟังเรื่องของนางนะก็เลยคิดว่าถ้ามิกี่ทีเนี่ยติดสอยให้ตามไป อาจจะมีใครยอมรับฟังเรื่องของนางบ้างก็ได้ข้าถึงลองขอร้องดูนะกาเบี้ยวเนี่ยเกาหัวแกกๆจากนั้นนะครับจึงก้าวเนี่ยถอยหลังออกจากประตูหน้าของห้องหมายเลข201นะครับที่โดนเนี่ยส่วนสูงของเขานะครับกับปริมาณตัวเนี่ยของชิบะเบียดอัดจนแน่นนะเต็มพื้นที่ออกไปก้าวหนึ่ง เมื่อกาเบี้ยวเนี่ยถอยออกไปนะร่างที่ยืนอยู่เนี่ยอีกด้านหนึ่งนะซึ่งมองเห็นได้เนี่ยจากช่องว่างเพียงน้อยนิดเนี่ยนะครับนะข้ามตัวเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไปคือร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ก็นะน่าเสียดายที่ทำไปเนี่ยก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย ขนาดแค่ฟังเสียงเนี่ยยังรู้เลยว่ากาเบี้ยวเนี่ยยิ้มแห้งๆอยู่ก็ไม่แปลก อาชิยะเองก็หันไปที่หญิงสาวนะซึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วจึงพูดกับเธอ เคเทียนะครับนะเคเทีย เบลเองเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษที่จะมานั่งฟังเรื่องนี้ด้วยสินะนางเป็นนักบวชเลยเนี่ยไม่ได้พูดอะไรออกมาตรงๆอย่างนั้นหรอกแต่ก็พูดอะไรที่มีความหมายเนี่ยคล้ายๆกับที่เจ้าพูดอยู่เหมือนกัน นะข้าเองเนี่ยก็รู้ดีหรอกนะหรอกจ้ะ ว่าวิธีการเนี่ยที่ข้าเนี่ยทำไปไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมอะไร แต่ว่าเนี่ยข้าไม่มีทางอื่น ไม่รู้เนี่ยจะทำยังไงแล้วจริงๆนี่จ้ะ นะครับหญิงสาวเนี่ยที่โดนเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับนะกับกาเบรียลเนี่ยพาตัวนะครับมาปรากฏเนี่ยกายตรงนั้นอ้อนเนี่ยเขาเรียกอ้อนวอนเนี่ยอาชิยะด้วยน้ำเสียงแบบเศร้าๆขอร้องละจ้ะให้ข้าเนี่ยพบซาตานเถิดข้าอยากฟังเรื่องของ เขาเรียกข้าเนี่ยอยากนะครับนะให้ฟังเรื่องของข้าอีกสักครั้ง ขอปฏิเสธท่านสั่งไว้ว่าถ้าเจ้ามาก็ให้ไล่ออกไปนะอาชิยะบอกปากเสียงนะครับนะของมหาเทพไรเขาเรียกว่าไลล่าที่ผู้เราจะนะครับนะหวังพึ่งเขาเนี่ยทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใย โอ้โหท่านจอมมาเนี่ยยุ่งมากที่สำคัญคือพักนี้ท่านเหนื่อยสะสมจากงานเพราะเอมิเรียนะด้วยช่วงแรกก็มีแต่เรื่องให้ท่านเนี่ยต้องกุ้มใจแล้วจากนี้เนี่ยท่านจะต้องเข้าไปรับผิดชอบงานใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นข้าจะยอมให้ท่านเนี่ยต้องมาแบกรับเนี่ยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ อาชิยะนะครับเคยทำตัวเป็นสุภาพบุรุษกับนะครับผู้หญิงเนี่ยมาโดยตลอดแต่ตอนนี้กับผู้หญิงคนนี้เขาเนี่ยจะนะครับนะเผยช่องเนี่ยให้อีกฝ่ายเห็นไม่ได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียวที่จริงข้าคงไม่ต้องบอกแต่เจ้าลองไปทำอะไรที่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเนี่ยไปก้าวก่ายถึงนะครับนะที่ทำงานของท่านจอมมารดูสิเลวร้ายที่สุดคือเจ้าจะไม่มีโอกาสได้เห็นท่านจอมมารอีกแน่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็กลับไปซะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรเจ้านายของพวกข้าเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนใจ นะครับแบบนั้นน่ะใบหน้าและน้ำเสียงนะของหญิงสาวเนี่ยฉายนะครับเขาเรียกว่ารอยเสียใจยอมถอยไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่นะจะดีที่สุดนะจ๊ะต่อให้ฝืนหักหานไปยังไงก็ไม่ได้คำตอบดีๆกลับมาหรอกจ้ะเดียนเนี่ยเป็นคนกลางให้ได้ก็จริงแต่ยังไงก็ฝืนใจเขาไม่ได้หรอกนะจ๊ะ พอชิบะเนี่ยกระตุ้นนะครับอย่างนั้นเนี่ยไลล่านะครับจึงพยักหน้านิดๆก่อนจะก้มหัวเนี่ยให้อาชิยะนิดหนึ่งแล้วเดินจากไปก็นะมันช่วยไม่ได้ละมั้งโทษทีนะมิกี่ทีทำให้มาเสียเที่ยวเลยการมานะครับการมาคอยดูเนี่ยคอยดูแลความเป็นอยู่ของลูกบ้านเป็นงานของเจ้าของอพาร์ตเมนต์จ้ะพอมิกี่ทีเนี่ยพูดแบบนั้นแล้วนะครับช่วยให้สบายใจขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยอ้อข้ามีเรื่องจะคุยกับ เขาเรียกข้ามีเรื่องนะครับจะคุยกับนะสองคนนี้อยู่เนี่ยนะขออยู่ต่อได้ไหม ได้สิจ้ะกลับมาให้ทันเวลาอาหารเย็นแล้วกันจ้ะครับผมถ้ามองจากสายตาชิยะแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากาเบียเนี่ยคุยกับชิบะนะครับอย่างเปิดเผยเนี่ยจนไม่น่าเชื่อมหาเทพหนุ่มส่งกระเป๋าถือในมือคืนให้ชิบะแล้วจึงหันไปหาคนนะทั้งสองที่กำลังเนี่ยจะเดินจากไปพางโบกไม้โบกมือให้ใจแข็งจังนะจากนั้นเนี่ยเขานะครับก็ยิ้มคล้ายจะเขาเรียกว่า เสยะนะครับพางเนี่ยหันกลับไปหาอาชิยะพวกข้าเนี่ยเป็นปีศาจถ้าอีกฝ่ายเป็นเทวดาแล้วก็ข้าว่าทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติก่อนนะมันก็อาจจะใช่น้ำเสียงเนี่ยเข้มงวดของอาชิยะทำให้กาเบียนะครับไม่ต่อปากต่อคำกับอีกฝ่ายไปมากกว่านั้น ใจเย็นจนน่ากลัวเนี่ยนะครับนะมาได้ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะรนไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเรื่องนี้เนี่ยไลล่าเองก็คงรู้ดีเหมือนกันสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้หรอก สิ่งที่รอพวกเรานะครับรอพวกมาโอเนี่ยซึ่งไปช่วยเอมิจากการโดนคุมขังตัวไว้เนี่ยที่นะครับเอนเต้เนี่ย อิตรานะครับกลับเนี่ยมาได้ นั้นนะครับคือการนอนเนี่ยโรงพยาบาลของ <laughs> แบบหนึ่งคือการนอนนะครับโรงพยาบาลของอุรุชิฮาระและความจริงของโลกโดยชิบะเนี่ยมิกิเจ้าของอพาร์ตเมนต์วิลล่านะครับโรซาซาซาสึกะเป็นผู้เปิดเผยเรื่องนี้ให้รู้ชิบะเนี่ยเล่าตอนที่อยู่เนี่ยในห้องพักฟื้นเนี่ยของอุรุชิฮาระว่าโลกสองใบคือเอนเตอิราและโลกใบนี้เนี่ย นะครับเรียกว่าโลกใบนี้นั้นนะครับนะแม้จะเป็นโลกต่างมิติในความหมายตรงตัวนะตามคำศัพท์แต่ก็ต่างเชื่อมโยงกันนะด้วยการอยู่ในจักรวาลเดียวกันความจริงข้อนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนนะสถานการณ์ให้เปลี่ยนแปลงในฉับพลันก็จริงแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็นะครับเป็นข้อเนี่ยเขาเรียกข้อมูลนะครับปริมาณมากพอที่จะทำให้เราผู้คนเนี่ยที่เดินทางไปมาระหว่างโลกนั้นทั้งสองมองสิ่งต่างๆด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิมโลกทั้งสองใบนั้นไม่ได้บรรจบกันในมิติที่อยู่เนี่ยเหนือนะภูมิปัญญาของมนุษย์แต่มีอยู่จริงๆณที่ใดสักแห่งหนึ่งในจักรวาลเดียวกันภายใต้กฎของฟิสิกส์แบบเดียวกันสถานการณ์ตอนนี้บ่งบอกให้รู้ว่าในอนาคตอันไกลภาคหน้าเนี่ยแม้อาจจะฝืนไปบ้างแต่ในทางทฤษฎีแล้วเรียกได้ว่าความเป็นไปได้ที่จะเดินทางเนี่ยไปมาหาสู่กันโดยไม่ต้องใช้เกตก็ไม่ใช่ศูนย์แถมโลกปีศาจเนี่ยที่มีปีศาจอาศัยอยู่ก็ไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้น นะครับ โลกของปีศาจนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในใต้พิภพนะใต้พื้นพิภพหรือเป็นเรื่องนะครับเก่าแก่สมัยโบราณกาลในเทพปรัมปราแต่อย่างใดหากแต่มีอยู่จริงในดาวสักดวงหนึ่งซึ่งลอยอยู่ในอวกาศถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วสวรรค์ล่ะ แล้วในโลกนะครับที่เหล่าเทวดาอาศัยอยู่นั้นอยู่ที่ไหนเหล่าเทวดาที่มีลมหายใจซึ่งเคยปรากฏกายขึ้นมาขวางหน้ามาโอและพวกเอมี่เนี่ยแล้วหลายครั้งนั้นนะวินาทีที่มนุษย์ชาตินะครับหรือว่ามนุษย์ชาวเอนเตอิลาเนี่ยซึ่งโดนนับขนาบด้วยสวรรค์และปีศาจเนี่ยได้รู้เรื่องนี้เทพธิดาองค์หนึ่งก็ได้ปรากฏกายขึ้นในห้องพักของผู้ป่วยซึ่งจอมมารเทวดาและมนุษย์มาชุมนุมกันอยู่มหาเทพไลล่า ชาวสวรรค์ผู้ที่กอบนะครับนะเอาชีวิตเนี่ยของซาตานนะเขาเรียกว่ากอบเอาชีวิตของซาตานเนี่ยเมื่อครั้งยังเยาว์มาโอบอุ้มเอาไว้และเป็นแม่ นะครับนะและเป็นแม่ของเราสาวน้อยที่ถือกำเนิดขึ้นจากผลึกนะครับนะเซฟิราเยซอสนะครับนะเยซอสนะถูกแล้วนะและเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเธอคือแม่ที่แท้จริงของเอมิเลีย ยูติน่า นะครับนะ สิ่งที่กระจ่างขึ้นมาเนี่ยในวินาทีนะครับที่เทพธิดาเนี่ยผู้เคยทิ้งไว้เพียงเงาเรือนลางนะครับนะในรอบกายเนี่ยพวกมาโอนะปรากฏตัวออกมาในที่สุดไม่ใช่นะครับนะทั้งความจริงที่เรื่องใหม่ของโลกไม่ใช่ทั้งเครื่องมือสัก ศิษย์ในตำนานที่นะครับจะช่วยแก้ปัญหาเนี่ยทุกอย่างให้จบสิ้น และไม่ใช่ทั้งหนทางนะครับกลับบ้านเกิดในอุดมคติ แต่กลับเป็นความนะไม่เข้าใจกันด้วยความผิดหวังอันยากจะโถมนะฮะเขาเรียกว่าถมให้เต็มนะครับได้ระหว่างแม่กับลูกสาวนะครับแท้ๆเอมิเนี่ยรู้ว่าโศกนาฏกรรมและเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นรอบตัวเองนะครับนะระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนี้ เมื่อสืบเสาะนะครับต้นตอไปแล้วเนี่ยจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วแม่ของตัวเองคนนี้เนี่ยนั่นคือตัวการทว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของเอมิเลียเนี่ยเมื่อนะหันไปเห็นเนี่ยไรล่าหันไปนะครับนะเห็นแม่ตัวเองยืนอยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่ความรู้สึกนับด้านลบอย่างความโกรธเคืองหรือนับความเสียใจกับความบัดซบที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดสิ่งที่สมองอันขาวโพลนเนี่ยของเธอมุ่งมั่นนะครับนะสั่งเนี่ยให้ร่างกายทำนั้นคือการปฏิเสธตัวตนที่อยู่ตรงหน้าหากมองในสายตานะครับของคนนอกแล้วอาจจะเห็นเพียงว่าเอมิตบนะครับเขาเรียกว่าเอมิเนี่ยตบไล่นะครับไลล่าเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา ด้วยสีหน้านะครับเย็นชาไร้ความรู้สึกแต่ที่จริงแล้วเอมี่เนี่ยไม่ได้พุ่งเป้านะครับนะเข้าปะทะกับแม่ด้วยความแค้นเคืองหรือความหงุดหงิดแต่อย่างใดหญิงสาวเนี่ยไม่อยากแม้แต่จะคิดเลยว่าตัวเองได้รับถ่ายทอดลักษณะของใบหน้านะครับจากคนตรงหน้ามาแม้แต่เพียงเล็กน้อยยังไงก็ตาม ระหว่างที่เธอนะครับกำลังเนี่ยฟาดมือตบอีกฝ่ายนะครับนะอยู่นั่นเองเอมี่เนี่ยคล้ายจะมองหน้านะครับไรล่าแต่ก็ไม่ได้มองดูเหมือนว่าสายตาเธอจะว่างเปล่านะครับจนถึงตอนที่มาโอเนี่ยห้ามเธอไว้ ว่านะครับหญิงสาวเนี่ยจะรู้สึกตัวอีกครั้งก็เห็นเพียงว่านะครับใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่มีใบหน้านะครับบวมแดงเนี่ยยืนอิงแอบนะครับอยู่เนี่ยกับพ่อของเธอและนะครับมีร่างของมาโอยืนอยู่ตรงหน้าราวกับจะบังร่างของพ่อไว้นะครับนะใครสักคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยให้พ้นจากสายตาของหญิงสาวเอมี่มองเนื้อผ้านะครับนะของเสื้อเนี่ยเชิ้ตแขนยาวยี่ห้อนะครับยูนิ ชิโร่ ไปพางรู้สึกนะครับนะว่าตัวเขาเนี่ย ว่านะครับนะรู้สึกตัวว่าเอนะครับนะเอมิรันเนี่ยเอมิรันด้านะครับจับมือเธอเนี่ยกดเอาไว้หญิงสาวรู้ว่านะบุคคลเนี่ยทั้งสองนะครับเข้ามาหยุดเธอแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนทั้งสองถึงต้องมาห้ามเธอด้วย แต่ถึงนับกันนั้นเองเนี่ยเอมี่นะครับก็ตระหนักว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้จะไม่ยอมปล่อยให้เธอปฏิเสธตัวตนของนะครับใครสักคนหนึ่งคนนั้นเนี่ยไปแบบนะครับเรื่อยๆอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเอมี่นะครับก็กระชากเนี่ยตัวนะครับอารันเนี่ย นะครับรามุตออกมาจากมือของนะครับอาเซียนเขาเรียกว่า อาเซียนนะครับนะหรืออาเซียนเนี่ยโดยไม่ยอมนะฟังอะไรทั้งสิ้น แล้วนะเดินออกจากห้องเนี่ยพักฟื้นนะของอุรุชิฮาระไปทั้งอย่างนั้นไม่มีการหันมามองไลล่าอีกเลยแม้แต่แวบเดียวนะครับนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับ2คนนี้เนี่ยคือ นะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับถ้าใครเคยดูนะครับสำหรับเรื่องจอมมารผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันแม่ของนะครับนะเอมิเลียเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือมาโอนะครับซาดาโอะหรือว่าจอมมารเราเนี่ยจนนะครับนะได้ขึ้นหรือว่าเป็นคนที่คอยค้ำชูนั่นแหละนะครับนะคือที่มีคนหลายๆคนใช้คำว่าเลี้ยงต้อยอะไรครับนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละนะครับที่จริงแล้วเนี่ยคู่นี้ครับมันก็มีความเชื่อมโยงกันเนาะส่วนจริงๆแล้วนะเอมิเลียเองเนี่ยก็จะได้พูดตรงก็ตัวเธอเนี่ยเข้าใจว่ามาโอเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อเธอนะครับมาโอเองเนี่ยตอนนั้นเองก็ไม่เข้าใจความเป็นมนุษย์นะครับนะดังนั้นเนี่ยตัวเขาทำอะไรไปมั่งนั้นเนี่ยก็ตามนั้นแหละนะครับนะ อ่ะโอเคครับเจอโอกาสในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ